สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย BMW F650 GS นะครับ คันนี้รถศูนย์ทะเบียนแท้นะครับ รถปี 2004 ก็คือเป็นตัว 650 GS ตัวโมเดลแรกนะครับ ปี 2004 คันนี้ก็ มีตกแต่งนะครับ ก็มีในส่วนของพวกกระเป๋าข้างของ BMW นะครับ กล่องเป็น ก็ top case อยู่นะ แล้วก็กล่องท้ายก็เป็นของ BMW เปิดดูก่อน ไม่รู้มีอะไรเปล่า รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องบอกว่ารถยังไม่ได้ล้าง โอเค ทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ 5กก40 นะครับยางใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยน กล่อง ปี๊บข้างกับกล่องหลัง3ใบ ก็คุ้มอยู่นะ แล้วก็มีชิวน่าจะเป็นชิวแต่งนะครับ ตัว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เป็นรถที่ลูกค้านะครับ เทิร์นเข้ามานะครับ ขายตามนี้เลย ขอไม่ล้างแล้วกันนะ คันนี้ขอไม่ล้างก็ สภาพนี้เลย ขาย ถูกๆนะครับ ใครสนใจ อยากขับ BMW แนว GS นะครับ ราคาไม่แพง ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ราคาไม่แพง 110,000 บาทเท่านั้นนะครับ 110,000 บาทเท่านั้น คุณได้ขับ BMW สำหรับสายลุยนะครับ ออกทริปสบายกล่อง 3 ใบ นะครับ เครื่องยนต์ เลขไมล์อยู่ที่ 68,741 กิโลนะครับ เลขไมล์ตามนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ดี นะครับ สตาร์ทปุ๊บไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ อันนี้ไฟเกียร์ว่าง เครื่องยนต์ก็สูบเดียว ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมๆระบบไฟส่องสว่างก็ติดปกติ นะครับ ไฟขอทางอยู่ข้างล่าง ยางใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยน 110,000 บาทนะครับ มาเอาไว้ได้เลยนะครับ ถูกมากนะ <laughs> มีปี๊บเฉพาะชุดปี๊บ3ใบนี่ก็หลายตังค์แล้วนะครับ ไฟท้ายก็ ฝาหายไปข้างหนึ่งนะครับ เจ้าของก็เอาเทปแปะไว้ โอเค ก็เติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ เรื่องรายละเอียดรถของรถพวกนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่า ผมไม่ได้จำหน่าย นะครับ ไม่ถนัดก็เลยเทิร์นเข้ามาราคาก็ขายต่อดีกว่านะครับ ก็คือรถก็สภาพนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมหรอ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คไฟแนนซ์ดู ว่าจัดได้ยอดเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยจัดเหมือนกัน นะครับ2หัวเทียนสูบเดียว 650 ซีซีนะครับ เรื่องรายละเอียดรถก็ลองหาข้อมูลกันดู เบรกหน้า Brembo จากโรงงาน Brembo เดิมมันยึดกับ BM อยู่แล้ว โอเค ก็กุญแจ มีดอกเดียวนะ พอได้มาดอกเดียวกุญแจแท้ ครับผม โอเค ก็ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ ลงรายละเอียดมาดูแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ